เปิดมาฉากแรกก็พบกับนางเอกของเรากันเลยค่ะ เธอชื่อว่าสุยจื้อซิน เธอนั้นเป็นทนายความมือทองที่มีชื่อเสียงที่สุดในบริษัทของเธอเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งเธอก็มักจะเลือกลูกค้าที่ดูร่ำรวยอยู่เสมอ ไม่ว่าฝ่ายโจทก์หรือฝ่ายจำเลยก็ตาม แล้ววันหนึ่งเธอก็ได้รับช่วยคดีของหลินเจิง นั่นก็คือพระเอกของเรื่องนี้นี่เอง ที่พี่ชายของเขาสั่งให้คนไปจ้างผู้หญิงคนหนึ่งมาแบล็กเมย์แล้วถ่ายรูปพระเอกตอนที่พระเอกกำลังเมา เพื่อที่จะใช้เป็นหลักฐานเล่นงานเขาค่ะ ซึ่งนางเอกของเราก็ได้ทันฟังแผนการของคนพวกนั้นพอดี เธอก็เลยเข้าไปจัดการผู้หญิงคนนั้นซะก่อน โดยไล่ผู้หญิงคนนั้นออกไปจากที่นี่ แล้วเธอก็เข้าไปหาพระเอก ซึ่งเธอรู้ดีว่าพระเอกก็คือรักแรกของสุยเสียเว่ยน้องสาวฝาแฝดของเธอนั่นเอง แล้วปรากฏว่าเมื่อนางเอกเข้าไปในห้องของพระเอก เธอก็ต้องตกตะลึงกับความหล่อออร่าของเขา ที่แม้แต่เมาไม่ได้สติก็ยังดูดีได้ขนาดนี้ แล้วพอเธอนั่งลง เรียกชื่อเขาว่าหลินเจิ้ง พระเอกก็ลืมตาตื่นขึ้นมา และเขาก็เห็นว่าเธอคือสุยเสียเว่ย พระเอกที่ยังไม่ส่างเมา ก็เอามือมาจับที่ใบหน้าของเธออย่างอ่อนโยน ด้วยความคิดถึงที่เขาไม่ได้เจอน้องสาวฝาแฝดของเธอมานานหลายปีแล้ว เขาดึงเธอเข้ามาทำท่าจะจูบ นางเอกก็ชะงักนิดนึง แล้วคิดได้ว่าคืนนี้เธอจะขอสวมบทเป็นน้องสาวของเธอก็แล้วกัน เธอเลยจูบเขากลับไปด้วยความเร่าร้อน จนสุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็นอนอยู่บนเตียงเดียวกันทั้งคืน พอเช้าวันต่อมานางเอกก็ตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าพระเอกของเรากำลังนอนมองหน้าของเธออยู่บนเตียงด้วยสายตาอันอบอุ่น และเมื่อเห็นว่าเธอตื่นแล้ว เขาก็สวมกอดเธอจากด้านหลัง แล้วบอกว่าใช่เธอจริงๆด้วยซุยเซียวเว่ยเขาดีใจมาก และถามย้ำกับเธอให้แน่ใจว่านี่เขาไม่ได้ฝันไปใช่ไหม นางเอกก็คิดหนักว่าจะบอกความจริงดีไหม ที่เธอแซงเป็นรักแรกของเขา แล้วหลับนอนกับเขา แต่อีกใจก็กลัวว่าถ้าพระเอกฟ้องเอาเรื่องเธอขึ้นมาล่ะ จะทำยังไงดี เธอคงหนีไม่พ้นข้อหาทำร้ายร่างกายและอนาจารแน่เลย แต่ด้วยศักดิ์ศรีความเป็นทนายความมือทองของเธอ เธอก็เลยคิดแค่ว่าเธอจะต้องไม่ตกเป็นจำเลยซะเองสิ เธอก็เลยแซงสวมบทเป็นน้องสาวฝาแฝดของเธอต่อไป พระเอกก็ถามกับเธอว่าทำไมเธอถึงหายไปนานนักล่ะ ตั้งแต่สอบเข้ามหาลัยได้ เขาน่ะตามหาเธอมานานมากเลยนะ นางเอกก็ซบที่อกเขาแล้วบอกว่าพอที่ไม่ได้เจอกันมานานหลายปี จู่ๆก็บอกว่าอยากกลับมาหาลูก แม่ของเธอก็เลยส่งเธอไปอยู่กับพ่อน่ะ แต่ตอนนี้เราสองคนจะไม่พรากจากกันไปไหนแล้วนะ ทั้งคู่มองหน้ากันและให้สัญญาต่อกัน แล้วจู่ๆก็มีสายเรียกเข้าโทรมาหานางเอก นางเอกก็บอกไปว่าแม่ของเธอโทรมาน่ะ แล้วเธอก็เดินไปรับสาย แกล้งทำเป็นคุยเล่นกับแม่ของเธอ แต่ที่จริงแล้วมันคือเสียงนาฬิกาปลุกที่เธอตั้งเอาไว้ก่อนหน้านี้ต่างหาก แล้วเธอก็เดินมาบอกพระเอกว่าเธอต้องกลับแล้วล่ะ แม่ของเธอยังเฝ้ามองเธอไม่ห่าง แล้วพระเอกก็ออดอ้อนเหมือนไม่อยากให้เธอไป แล้วเขาก็ถามเธอเรื่องสุยจื้อซินพี่สาวของเธอ เธอก็รีบทำเป็นอารมณ์เสียบอกว่าพวกเธอทั้งสองคนนั้นไม่ลงรอยกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว เขาเองก็รู้นี่ พระเอกก็เลยพยายามให้นางเอกใจเย็นๆลงก่อน แล้วบอกเธอว่าเขาเห็นว่าเรื่องพี่สาวของเธอกำลังเป็นประเด็นร้อนในตอนนี้น่ะ นางเอกของเราก็ตกใจเลยค่ะว่าเรื่องอะไรกันหรอ แล้วเธอก็ search หาข้อมูลในโทรศัพท์ทันที ก็เจอแต่ข่าวว่าทนายสุยจื้อซินและคนสารเลว blah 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 เต็มไปหมดเลย เธอก็เลยบอกพระเอกว่าที่บ้านตอนนี้น่ะกำลังน่าจะมีปัญหาแน่เลยแหละ เธอฟังจากน้ำเสียงของแม่เธอทางโทรศัพท์เมื่อกี้นี้ พอพระเอกถามกลับไปว่าไหนเมื่อกี้เธอบอกว่าเธอไม่ลงรอยกับพี่สาวไงล่ะ แต่ทำไมสีหน้าเธอดูกังวลแบบนี้ นางเอกก็เลยบอกว่ายังไงซะสุยจื้อซินก็คือพี่สาวของเธอนี่นา เธอก็เลยจุ๊บปากเขาไปหนึ่งที แล้วบอกว่าเธอคงต้องไปแล้วนะ แล้วเราค่อยเจอกันคืนนี้ พระเอกก็กอดเธอไว้แน่นก่อนที่จะปล่อยเธอกลับไป แล้วพระเอกก็ไปที่ทำงานของเขา แล้วเขาก็ได้รับจดหมายฉบับหนึ่งจากอาเฟย พอเขาเปิดดูก็เห็นว่ามันคือรูปหญิงสาวกับผู้ชายคนหนึ่ง ที่เป็นคนของพี่ชายเขากำลังยืนคุยกันเพื่อวางแผนจัดการเขาอยู่ พระเอกก็เลยสั่งให้อาเฟยไปสืบเรื่องพวกนี้มาให้เขาที ส่วนนางเอกตอนนี้เธอก็ได้ไปพบกับคุณหมอที่โรงพยาบาล เพื่อถามอาการของแม่เธอที่รักษาตัวอยู่ที่นี่ หมอก็บอกว่าแม่ของเธออาการดีขึ้นแล้วแหละ และอาการก็คงที่แล้ว จากนี้ก็เข้ารับการรักษาเชิงป้องกันได้แล้วล่ะ เธอก็ขอบคุณคุณหมอหลินมาก แล้วบอกว่าค่ารักษาพยาบาลที่เหลือ เธอจะออกเองจนกว่าการรักษาจะสิ้นสุด แต่ขณะนั้นเองแม่ของเธอก็เกิดคลุ้มคลั่งทะเลาะกับเตียงข้างๆ เพราะแม่ของเธอพยายามจะปกป้องเธอ ที่มีข่าวว่าเธอนั้นเป็นทนายโจร เป็นทนายความที่ชั่วร้าย และทรยศ ที่คนทั่วโลกอินเทอร์เน็ตกำลังครหาอยู่ ส่งเสียงเอะอะดังไปทั่วทั้งโรงพยาบาล เธอและคุณหมอเลยต้องรีบเข้าไปห้ามและจับคนไข้คนนั้นแยกออกไป แล้วนางเอกก็บอกให้แม่ของเธอเลิกเถียงกับคนไข้คนนั้นได้แล้ว เมื่อได้อยู่กันสองคน แม่ของเธอก็เลยหันมาต่อว่าเธอ ว่าเธอรู้ไหมว่าตอนนี้ชื่อเสียงของเธอน่ะ มันแย่มากแค่ไหน เธอก็บอกแม่ว่า เธอรู้ดีนะแม่ของเธอก็ยิ่งไม่ชอบใจนะที่เธอรู้เรื่องแล้ว แต่ยังนิ่งเฉยราวกับว่ามันไม่ใช่เรื่องของเธอเองงั้นแหละ เธอเลยบอกกับแม่ไปว่า เธอเคยบอกแม่ไปแล้วใช่ไหม ว่าเธอชอบเรียนฟิสิกส์ แต่เพราะแม่นั่นแหละที่บังคับให้เธอไปเรียนกฎหมาย แม่น่ะไม่ชอบในสิ่งที่เธอทำ แล้วเธอเองก็คิดว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นตอนนี้น่ะ มันก็ดีแล้วแหละ เพราะเธอไม่ได้อยากจะเป็นทนายความอีกต่อไปแล้วด้วย ทีนี้แม่ของเธอก็จับมือเธอไว้ แล้วบอกว่าเธอนั้นเป็นความภูมิใจของแม่มาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะ เธอต้องทำตามที่แม่บอกสิ จะปล่อยให้ชื่อเสียงถูกทำลายแบบนี้ได้ไงกัน แล้วนางเอกก็ย้อนถามว่าแม่น่ะเคยเสียใจกับเรื่องของเสียเสียเหวยบ้างไหม แม่ลืมไปหรือเปล่าว่ายังมีลูกสาวอยู่อีกคนนะ แล้วแม่ก็นิ่งไปสักพัก ก่อนจะบอกว่าสีเสียเหวยน่ะตายไปแล้ว เธอยังจะพูดถึงน้องสาวอีกทำไมกัน นางเอกก็เลยหันหลังให้ แล้วเดินออกจากห้องพักนั้นไป ส่วนทางด้านพระเอกตอนนี้เขาก็ได้มานั่งชิมอาหารอยู่กับอาเฟยและนี่คือร้านที่หกของวันนี้แล้วจนอาเฟยยังอดสงสัยไม่ได้ว่าพระเอกคิดจะทำอะไรกันแน่แล้วพระเอกก็ดูนาฬิกาของเขาเมื่อเห็นว่านางเอกยังไม่มาหาเขาอีกเขาก็เลยโทรไปหาเธอนางเอกที่กำลังร้องไห้เสียใจกับคำพูดของแม่เธออยู่ก็พยายามทำตัวให้เป็นปกติก่อนที่จะรับสายของเขาพระเอกก็บอกว่าเขาจะไปรับเธอไปร้านอาหารใกล้ๆนะนางเอกก็อ้างว่าคืนนี้เธอคงออกไปด้วยไม่ได้แม่ของเธอเหมือนจะยังคงโกรธเธออยู่แล้วเธอก็ถามว่าพระเอกนั้นกินข้าวหรือยังพอเขาบอกว่าเดี๋ยวค่อยกินทีหลังนางเอกก็เลยบอกว่าให้เธอสอนทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้ไหมพระเอกก็ตอบตกลงแล้วเขาก็ได้ไปเตรียมของในห้องครัวก่อนที่ทั้งคู่จะเริ่มวิดีโอคอลกันนางเอกก็สอนจนพระเอกทำบะหมี่สำเร็จทีนี้นางเอกก็ดึงดราม่าว่าการกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปคนเดียวมันช่างน่าเศร้าจริงๆนะแต่ถ้าได้กินกับเขาสองคนมันคงจะยอดเยี่ยมมากเลยล่ะแล้วพระเอกก็กินบะหมี่โชว์ผ่านวิดีโอคอลไปเลยจนสักพักพระเอกก็ถามเธอด้วยความสงสัยว่าทำไมครอบครัวของเธอถึงเข้มงวดกับเธอมากขนาดนี้ล่ะนางเอกก็เลยถามว่าจริงๆแล้วเขาน่ะต้องการอยากจะรู้ว่าทำไมแม่ของเธอรักพี่สาวของเธอมากกว่าใช่ไหมเธอก็เลยบอกว่านั่นมันเรื่องปกติเป็นเพราะเธอที่หมายถึงสี่เสือเว่ยนะซนมากๆแม่ก็เลยไม่ค่อยชอบเธอเท่าไหร่พระเอกก็ปลอบไปว่าไม่เป็นไรนะถึงแม้จะไม่มีใครรักเธอแต่เขาก็ยังจะรักเธอเสมอและในวันต่อมาที่บริษัทของพระเอกอาเฟยก็บอกกับพระเอกว่าบ่ายวันนี้เขามีนัดกับบริษัทหัวเทียนนะแต่พระเอกของเรากลับคิดถึงแต่เรื่องราวของนางเอกเมื่อคืนที่ว่าแม่รักพี่สาวมากกว่าเขาเลยบอกกับอาเฟยว่าให้เราย้ายไปสำนักงานกฎหมายอื่นกันเถอะลองไปสำนักงานกฎหมายของชงฟาดีไหมนั่นก็คือบริษัทของสุยจื้อซินนางเอกของเราทำงานอยู่นั่นเองอาเฟยก็แปลกใจว่าทำไมต้องชงฟาด้วยแต่ไม่ว่าจะสงสัยยังไงเขาก็ต้องทำตามที่พระเอกสั่งอยู่ดีส่วนทางด้านของนางเอกก็สั่งให้คนของเธอจับภาพข้อความที่ดูถูกเธอบนอินเทอร์เน็ตมาให้หมดแต่ผู้ช่วยของเธอบอกว่าไม่ต้องเป็นกังวลไปหรอกพวกเขาพูดออกมาโดยไม่ได้อ่านคำตัดสินใดๆพวกเขาไม่รู้กฎหมายหรอกนะนางเอกก็เลยบอกว่าถ้าไม่รู้เรื่องกฎหมายงั้นเธอก็ขอเก็บค่าเล่าเรียนสักหน่อยแล้วกันเพื่อให้เขาได้รู้จักบ้างแล้วเธอก็ยังสั่งให้ผู้ช่วยของเธอช่วยดำเนินการตามกฎหมายพวกที่ละเมิดสิทธิ์เอารูปของเธอไปใช้ให้ด้วยเพราะเธอไม่ยอมให้ใครมาดูถูกเธอได้อีกจากนั้นผู้ช่วยของเธอก็ได้แจ้งว่าเดี๋ยวลูกค้าใหม่จะเข้ามาตอนบ่ายโมงครึ่งนะหัวหน้าลีก็ขอให้เธอเข้าร่วมด้วยพอคุยจบแล้วนางเอกก็ส่งข้อความไปบอกพระเอกว่าในช่วงเช้าเธอจะยุ่งมากจะว่างช่วงบ่ายและในอีกไม่กี่นาทีนี้เธอก็ต้องรีบเข้าไปประชุมแล้วด้วยพระเอกก็เลยส่งข้อความถามเธอว่าคืนนี้เธอว่างไหมจะไปรับมาทานข้าวด้วยกัน ต่อมาพอนางเอกเข้าไปที่บริษัทของเธอ เธอก็ถูกหัวหน้าต่อว่า ว่าตอนนี้ชื่อเสียงของเธอน่ะเสียหายไปใหญ่แล้วนะ แล้วตอนนี้กลุ่มเซิงหลินกำลังดำเนินการในเคสนี้อยู่ ซึ่งมันก็ค่อนข้างยาก แต่ถ้าเธอทำได้สำเร็จ มันจะช่วยกู้ชื่อเสียงให้เธอได้ และเธอจะสามารถเป็นทนายสมทบได้อีกด้วย นางเอกก็เอะใจถามหัวหน้าไปว่า กลุ่มเซิงหลินที่ว่านี้ใช่ของพระเอกไหม แล้วหัวหน้าก็บอกว่า ใช่ ผู้อาวุโสของกลุ่มเซิงหลินมีอาการหัวใจวาย สองพี่น้องหลินเจิ้งและหลินเจียงไห่ ตอนนี้พวกเขากำลังเปิดสงครามกันอยู่ แต่ตอนนี้พระเอกที่ดูมีบุคลิกอ่อนแอ อาจจะกำลังเสียเปรียบได้ ถ้าพี่ชายของพระเอกผลักเขาเข้าจนมุม ส่วนทางด้านพระเอกตอนนี้เขาก็ไปหาชายที่อยู่ในภาพถ่ายที่เป็นคนของพี่ชายของเขา เขาถามคนของพี่ชายว่าจะรีบร้อนไปไหนล่ะ ชายคนนั้นก็บอกว่าพ่อแม่ของเขาอยู่ที่โรงพยาบาลน่ะ เลยจะรีบไปดู พระเอกก็เลยให้ชายคนนั้นลองบอกเขาหน่อย ว่าทรัพย์สินที่เพิ่งโอนไปน่ะ เป็นชื่อพ่อแม่เขาใช่ไหม แล้วชายคนนั้นก็ทำเป็นไม่รู้เรื่อง และถามว่าที่พระเอกพูดมันหมายถึงอะไรกัน พระเอกก็เดินเข้าไปใกล้ แล้วขู่ว่ามันจะต้องมีคนรับผิดชอบ ต่ออุบัติเหตุของปู่เขา แล้วพระเอกก็ถามเพื่อให้ชายคนนั้นลองคิดดูดีๆ ว่าถ้าตัวเองติดคุกไป พี่ชายของเขาน่าจะกล้าก้าวเข้ามาช่วยประกันตัวให้งั้นหรอ ชายคนนั้นก็เริ่มแสดงอาการหวาดกลัว พร้อมกับคุกเข่าลงแล้วบอกว่าเขาจะคืนทรัพย์สินทั้งหมดให้กับพระเอก ทั้งเงินรถแล้วก็บ้านเลย เมื่อจัดการตรงนี้เสร็จ จากนั้นพระเอกก็เดินกลับไปขึ้นรถของเขา แล้วตรงมายังบริษัทที่นางเอกทำงานอยู่ เขาเดินเข้ามาในห้องที่หัวหน้ากับนางเอกนั่งอยู่ หัวหน้าลีก็รีบต้อนรับ แล้วบอกว่าเขายินดีมากที่จะได้เป็นพันธมิตร และได้ทำงานร่วมกับบริษัทของพระเอก แล้วพระเอกก็ทักทายนางเอกที่เขาเข้าใจว่าคือสุยจื้อซิน พี่สาวของสุยเสี่ยเว่ยที่เป็นคนละคนกับที่เขาเจอเมื่อคืน หัวหน้าก็แปลกใจที่ทั้งสองคนรู้จักกันมาก่อน พระเอกก็บอกกับหัวหน้าว่าเขากับนางเอกเป็นเพื่อนร่วมชั้นกันตอนเรียนมัธยมปลายน่ะ และเธอยังเป็นพี่สาวของแฟนเขาอีกด้วย นางเอกก็คิดในใจว่าเธอไปตกลงเป็นแฟนกับเขาตอนไหนกันนะ หัวหน้าลีก็บอกว่านี่มันช่างบังเอิญจริงๆเลย และหัวหน้าก็แปลกใจเรื่องที่นางเอกมีน้องสาวด้วย เขาไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย จากนั้นหัวหน้าก็ปล่อยให้พวกเขาสองคนได้พูดคุยกันไป เพราะเห็นว่าทั้งคู่คงรู้จักกันดี พระเอกก็ถามว่านางเอกนะรีบไปไหนไหม แล้วจากนั้นเขาก็เริ่มพูดจาหาเรื่องนางเอก และถามว่าเป็นเพราะเธอใช่ไหมสุยเสี่ยวเว่ยเลยสอบเข้ามหาลัยไม่ได้ นางเอกก็เลยบอกไปว่าเป็นเพราะผลการเรียนของน้องสาวเธอน่ะตกต่ำต่างหาก พระเอกไม่รู้เลยหรือไง แล้วพระเอกก็ถามเรื่องที่สุยเสี่ยวเว่ยหายตัวไปหลายปี ว่าเขาได้สอบถามเพื่อนของสุยเสี่ยวเว่ยมาทุกคนแล้ว แต่ก็ไม่มีใครรู้เลยว่าน้องสาวของเธอหายไปไหน แล้วเขาก็คิดเอาเองว่าต้องเป็นฝีมือของนางเอกนี่แหละ ที่ตั้งใจปกปิดเรื่องนี้เอาไว้แน่นอน นางเอกก็เลยถามกลับไปว่าที่พระเอกมาหาเธอถึงที่นี่ ก็เพื่อที่จะถามเรื่องพวกนี้แค่นั้นเองงั้นหรอ พระเอกก็บอกว่าไม่ใช่หรอก เขามาเพื่อดูทนายจำเลยของเขาต่างหาก นางเอกก็เลยถามว่าถ้างั้นเขาจะดื่มอะไรหน่อยไหมล่ะ พระเอกก็บอกว่าขอเป็นกาแฟแล้วกัน นางเอกก็บอกว่าได้ค่ะ แล้วเธอก็เดินออกไป และหยิบมือถือของเธอส่งข้อความไปชวนพระเอกไปกินข้าวด้วยกันในคืนนี้ในชื่อของเสวียเสียเว่ยแล้วนางเอกก็เดินถือถ้วยกาแฟกลับไปให้เขา พอเธอเห็นว่าพระเอกกำลังอ่านข้อความที่เธอเพิ่งส่งไป เธอก็แซงทำเป็นบอกว่าถ้าพระเอกมีสิ่งสำคัญที่ต้องทำก็ไปได้เลยนะ พระเอกก็บอกว่าสุยเสียเว่ยส่งข้อความมาชวนเขาให้ไปกินข้าวด้วยกันน่ะ เธอจะไปด้วยกันไหมล่ะ นางเอกก็บอกว่าไม่ไปหรอก ค่าทนายความของเธอน่ะคิดเงินเป็นนาทีนะ ค่าตัวของเธอนั้นน่ะมีราคาแพง เธอไม่ต้องการเสียเวลากับเรื่องพวกนี้หรอก พระเอกก็เลยบอกว่าน่าเสียดายนะ แล้วบอกว่าคนอย่างนางเอกก็คงจะไม่ได้สัมผัสกับความสวยงามของความรักหรอกจริงไหม เรื่องความรักน่ะมันเป็นสิ่งสวยงามนะ ที่มีค่าพอให้เสียเวลาให้กัน จากนั้นพระเอกก็ได้ไปขึ้นรถของเขา แล้วนางเอกก็ส่งข้อความไปว่าเธออยากกินเค้กจากเซียงเฉิงทางตอนเหนือของเมืองน่ะ พระเอกก็ตามใจเธอเต็มที่ บอกคนขับรถให้ไปทางตอนเหนือทันที เพื่อที่นางเอกจะได้ถ่วงเวลาเปลี่ยนบทบาทเป็นสีเสียเว่ยไปทำอาหารรอเขาที่ห้อง พอถึงเวลาพระเอกก็กลับมาพอดี พระเอกเขาก็ถามว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ นางเอกก็บอกว่าเธอทำซุปไก่ให้เขาอยู่น่ะ แล้วพระเอกก็บอกกับนางเอกว่าวันนี้เขาได้พบกับทนายสุยจื้อซิน พี่สาวของเธอด้วยนะ นางเอกก็ทำเป็นตกใจ หันมาถามเขาว่าเขาเกี่ยวข้องกับคดีงั้นหรอ พระเอกก็บอกว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆน่ะ แล้วถามว่าถ้าเขาเจอสุยจื้อซิน เธอจะไม่โกรธใช่ไหม นางเอกก็บอกว่าเธอไม่โกรธเขาหรอก ก็มันเป็นเรื่องงานนี่นา จากนั้นเธอก็พาพระเอกไปที่โต๊ะกินข้าว แล้วเธอก็ให้พระเอกชิมซุปที่เธอตั้งใจทำให้มันเค็ม เพื่อต้องการจะแกล้งเขา และถามเขาว่าอร่อยไหม พระเอกของเราก็ชิมไปเก็บอาการสีหน้าเอาไว้ แล้วชมว่าเธอทำมันได้อร่อยมาก แล้วเขาก็ชิมอาหารทั้งหมดที่เธอทำจนหมดเกลี้ยง นางเอกก็ชมพระเอกว่าเขาสุดยอดมากจริงๆ แล้วบอกว่าเธอชอบทำอาหารให้เขากินจังเลย ต่อไปเธอจะทำให้เขากินอีกนะ พระเอกก็ยิ้มให้ แล้วพวกเขาก็กอดกัน ก่อนพระเอกจะพานางเอกไปส่งที่บ้าน แล้วพระเอกก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขาจะเอาอาหารมาส่งให้เธอกินที่นี่นะ แล้วพอพระเอกขับรถออกไป เธอก็รีบกลับไปที่บ้านของเธอ ที่ไม่ใช่ที่ที่เธอให้เขามาส่ง พอเช้าวันรุ่งขึ้น เธอก็ตื่นมาด้วยความตกใจและรีบลุกจากเตียง เพื่อไปยังที่ที่พระเอกมาส่งเธอเมื่อคืนด้วยความรีบร้อน จนพระเอกทักว่าทำไมเธอถึงมาหาเขาด้วยชุดนอนแบบนี้ล่ะ นางเอกก็อ้างว่าเธอไม่อยากให้เขารอนานน่ะ พระเอกก็สวมกอดเธอและยื่นอาหารเช้าให้ บอกว่าเขาจะต้องรีบไปประชุมแล้ว แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายๆจะมารับเธอนะ แล้วพอพระเอกกลับไปขึ้นรถ เขาก็ส่งข้อความหานางเอกที่เป็นทนายสุยจื้อซิน ว่าเขาจะไปหาเธอในอีก ยี่สิบ นาที ทำเอานางเอกของเรายังไม่ทันได้พักเหนื่อย ก็ต้องรีบแต่งตัวออกไปหาเขาที่บริษัทแล้ว แต่ระหว่างทางไป ดันมีผู้หญิงคนนึงมาดักรอเธอและเข้ามาตบหน้าเธออย่างจัง แล้วบอกกับเธอว่าตบนี้น่ะมันสำหรับการที่เธอผิดศีลธรรมนะ ที่เธอไปช่วยเหลือคนแสหูในคดีฟ้อง Standard Later นั้น นางเอกก็ถามกลับไปว่าเธอพูดถึงใครกัน เพราะเขาก็หลอกคุณ และคุณเองก็หลอกเขานี่ แล้วนางเอกที่กำลังจะโดนผู้หญิงคนนั้นตบอีกที ก็โชคดีที่พระเอกเข้ามาช่วยไว้ได้ทัน พระเอกก็ปกป้องเธอและบอกกับผู้หญิงคนนั้นว่านางเอกนั้นเป็นเพื่อนของเขา และตอนนี้ก็เป็นเวลาทำงานของเธอ เขาไม่อนุญาตให้เธอทำงานอื่นในช่วงเวลาทำงาน และไม่ให้เธอถูกใครรบกวนด้วย และไม่อนุญาตให้เธอได้รับบาดเจ็บจากการทำงานอีกด้วย จนเขาโดนผู้หญิงคนนั้นชี้นิ้วด่าว่าเขาร่วมมือกับทนายความที่คลุมเครืออย่างนี้ได้ยังไงกัน พระเอกก็ไม่ตอบอะไร และบอกว่าพฤติกรรมทั้งหมดของผู้หญิงคนนี้น่ะ ถูกกล้องวงจรปิดบันทึกไว้หมดแล้วนะ และเขาก็เชื่อว่าความสามารถของนางเอกจะทำให้หญิงคนนี้ได้รับจดหมายจากทนายความในอีกไม่ช้าด้วย แล้วพระเอกก็จูงมือนางเอกไปยังรถของเขา พออยู่ด้วยกันบนรถสองคน พระเอกก็ถามนางเอกว่าทำไมเธอถึงยอมให้ผู้หญิงคนนั้นตบเธอได้ล่ะ นางเอกก็หันมาบอกพระเอกว่าเธอขอโทษเขาด้วย แต่เธอคิดว่าวันนี้คงจะพูดคุยเรื่องสัญญากับเขาต่อไปไม่ได้แล้ว พอพูดจบเธอก็เดินลงจากรถของพระเอกไป แล้วพอเธอกลับไปถึงห้อง พระเอกก็โทรมาหาเธอ ที่ตอนนี้นั้นเธอต้องสวมบทเป็นสุยเสียเว่ย เธอก็ถามพระเอกว่าไหนตอนแรกเขาบอกว่าตอนบ่ายโมงจะไม่ว่างไง พระเอกก็บอกว่าธุระของเขามันดันถูกยกเลิกในนาทีสุดท้ายน่ะ แล้วพระเอกก็เลยชวนนางเอกให้ไปดูหนังด้วยกัน นางเอกเธอก็อ้างว่าเธอมีสอบข้อเขียนโปรแกรมน่ะ พระเอกก็เลยถามนางเอกว่างั้นเรายังเจอกันได้อยู่อีกไหม นางเอกเธอก็บอกว่าเธอจะไม่มีสมาธิเอานะสิ แต่ด้วยความที่พระเอกก็อยากเจอ เลยเสนอตัวว่าเขาจะช่วยติวให้เธอด้วยเอาไหม นางเอกก็เลยยอมตกลงให้เขามาช่วยติวให้ แล้วไม่นานเธอก็ผล็อยหลับไป พอตื่นขึ้นมาอีกทีเธอก็ตกใจว่าพระเอกยังไม่วางสายไปอีก พระเอกก็เลยบอกว่าเขากลัวว่าเธอตื่นมาแล้วจะไม่เจอเขาน่ะ นางเอกก็เลยนัดว่างั้นเดี๋ยวคืนนี้เธอจะเข้าไปให้เขาช่วยติวให้ก็แล้วกัน พระเอกก็ดีใจมากและสัญญาว่าจะช่วยติวให้เธอเอง เมื่อทั้งคู่วางสายไป นางเอกก็บอกผู้ช่วยของเธอว่าเดี๋ยวเธอจะเข้าไปที่สำนักงานเวลาบ่ายโมงนะ เพื่อทำสัญญาที่ยังค้างต่อให้เสร็จ และทางด้านพระเอกนั้นอาเฟยก็มาแจ้งข่าวเขาว่าอีกฝ่ายพร้อมที่จะยอมแพ้เราแล้ว แล้วอาเฟยก็ยื่นแฟลชไดรฟ์ที่รวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่เกี่ยวกับผลงานที่ใช้จัดการหลินเจียงไห่ให้พระเอก พระเอกก็เอาไปเปิดดู ต่อมาพระเอกก็บังเอิญมาเจอเข้ากับนางเอกที่ขณะนี้เธอแต่งตัวสดใสตามสไตล์ของสุยเสียเว่ยน้องสาวของเธอ นางเอกก็ถามพระเอกที่กำลังสวมกอดเธอจากด้านหลังว่าเขารู้ได้ยังไงว่าเธอคือสีเสียเว่ยน่ะ ถ้าเกิดกอดผิดคนเข้าจะทำยังไงกัน พระเอกก็มั่นใจว่าเขาจำคนไม่ผิดหรอก แล้วบังเอิญตอนนั้นมีพนักงานที่บริษัทของเธอเดินผ่านมาพอดี เธอก็เลยตกใจรีบหลบอยู่หลังพระเอก แล้วเธอก็ทำเป็นกอดคอบอกคิดถึงเขา เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจไม่ให้พระเอกสงสัยการกระทำของเธอที่ดูแปลกไป ในจังหวะที่ทั้งสองคนกอดกันอยู่ พระเอกก็รู้สึกเอะใจที่กลิ่นน้ำหอมของนางเอกนั้นเปลี่ยนไปไม่เหมือนกลิ่นน้ำหอมของเสียเสียเว่ย นางเอกก็โกหกว่านี่เป็นน้ำหอมที่สุยจื้อซินซื้อมาให้เธอน่ะ แล้วพระเอกก็บอกว่าก่อนหน้านี้เขาเห็นเธอยืนอยู่ที่หน้าประตูด้วยท่าทางเย็นชา แวบแรกเขาก็คิดว่าเธอเป็นสุยจื้อซินด้วยแหละ นางเอกก็ถามกลับไปว่าเราสองคนพี่น้องหน้าตาเหมือนกันมากขนาดนั้นเลยเหรอ พระเอกก็เล่าให้ฟังว่าจริงๆเขาก็ดูออกนะว่าใครเป็นใคร เพราะว่าสวีจื้อซินนะบุคลิกต่างออกไปจากสวีเสียเว่ยมาก แต่เขาก็รู้ตัวดีว่าเขารักใคร และคนที่พระเอกรักก็คือสวีเสียเว่ย นางเอกก็เลยบอกว่าเธอเองก็ตกหลุมรักพระเอกเหมือนกัน แล้วพระเอกที่กำลังจะก้มหน้ามาจุ๊บเธอ ก็ถูกเธอห้ามไว้ก่อน เพราะว่าเธอเห็นว่าตรงนี้น่ะมันเป็นที่สาธารณะ พระเอกก็เลยชวนเธอออกไปที่สนามที่มีลู่วิ่งด้วยกัน เพราะเขาจำได้ว่าสุยเสี่ยวเว่ยเคยเป็นแชมป์วิ่ง แปดร้อย เมตรสมัยเรียนมัธยม แล้วพระเอกก็ท้าให้เธอวิ่งแข่งกับเขา แต่พระเอกดันขี้โกงเริ่มออกตัวไปก่อน ทั้งสองวิ่งเล่นกันอย่างมีความสุข แล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็มานั่งพักและพูดคุยกันไปเรื่อยเปื่อย นางเอกก็ถามพระเอกว่าไม่กี่วันที่ผ่านมาเธอสังเกตได้ว่ามันต้องมีบางอย่างที่กำลังกวนใจเขาอยู่ มันใช่เรื่องของพี่ชายเขาใช่ไหม และเธอก็อ้างว่าได้ยินสุยจื้อซินบอกว่าพี่ชายของเขาน่ะมักจะพุ่งเป้ามาที่เขา พระเอกก็บอกให้นางเอกวางใจเถอะ คนที่วางแผนต่อต้านเขาน่ะ เขาจะจัดการให้หมดเลย แล้วพระเอกก็ถามนางเอกว่าเธออยากไปดูดาวกับเขาไหม นางเอกก็ตอบตกลง แต่ปรากฏว่าพอจะไปดูดาวกันจริงๆ ก็เกิดมีฝนตกลงมา นางเอกก็เลยมีสีหน้าผิดหวังนิดหน่อย พระเอกก็เลยปลอบใจเธอว่าไม่ว่ามันจะเป็นดวงดาวหรือหยาดฝนที่โปรยปลายลงมา มันก็ไม่ต่างกันหรอก ตราบใดที่เราได้อยู่ด้วยกัน นางเอกก็เลยบอกเขาว่าเธอน่ะเคยเกลียดวันที่ฝนตกนะ แต่ตอนนี้กลับพบว่าเสียงของสายฝนมันช่างไพเราะซะเหลือเกิน แต่พระเอกเข้าใจไปว่าเธอที่เป็นสุยเสียเว่ยนั้นเกลียดวันที่ฝนตกเพราะว่าพี่สาวของเธอต่างหาก เพราะในสมัยเรียนตอนนั้นแม่ของเธอมารับแค่สุยจื้อซิน และปล่อยให้สุยเสียเว่ยตากฝนกลับบ้านเอง แต่โชคดีที่วันนั้นพระเอกเข้ามาเห็นเข้า และช่วยเธอกางร่มพาไปส่งที่บ้านพอดี มันทำให้สุยเสียเว่ยมีความสุขมากๆในวันนั้น แล้วในตอนนี้ขณะที่นางเอกเผลอหลับไป ตอนที่นั่งอยู่บนรถมันก็ทำให้พระเอกอดคิดไม่ได้ ว่าผู้หญิงที่นั่งข้างๆเขาคือใครกันแน่ เพราะที่จริงพระเอกเขาเริ่มไม่แน่ใจตั้งแต่ที่เขาดูหลักฐานในแฟลชไดรฟ์ที่อาเฟยเอาให้เขามาแล้ว แล้วพอเขาได้รับสายจากอาเฟยที่โทรมาบอกเขาว่า สิบ ปีที่แล้วครอบครัวสวีได้จัดงานศพอย่างเรียบง่าย ให้กับสวีเสี่ยเว่ย มันก็ทำให้เขารู้สึกเสียใจและโกรธมาก แต่เขาก็ยังไม่อยากด่วนสรุปอะไรในตอนนี้ พระเอกก็เลยปล่อยให้นางเอกนอนอยู่ในรถคนเดียวลำพัง แล้วเขาก็ออกมารอดูท่าทีของเธอข้างนอก เมื่อเธอตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าพระเอกหายไป เธอก็ออกมาตะโกนเรียกหาพระเอกท่ามกลางสายฝนและสายฟ้าที่ผ่าลงมาด้วยท่าทางหวาดกลัว จนสักพักพระเอกก็เดินเข้าไปหาเธอ และถามว่าทำไมเธอไม่รอเขาอยู่ในรถล่ะ นางเอกก็ถามกลับไปว่าเขาหายไปไหนมา เธอเป็นห่วงเขาแทบแย่ แล้วจากนั้นพระเอกก็อุ้มเธอพากลับไปส่งที่บ้าน เมื่อไปส่งถึงที่บ้าน นางเอกก็เห็นแม่ของเธอกำลังคลุ้มคลั่งเสียสติ พึมพำคนเดียวว่าสุยจื้อซินไม่ชอบใส่เดรส สุยจื้อซินไม่ชอบใส่เดรส แล้วแม่ของเธอก็เอากรรไกรมาตัดชุดเดรสจนพัง ไม่เหลือชิ้นดีเลย นางเอกก็เข้าไปห้ามบอกให้แม่ของเธอหยุดได้แล้ว เพราะกลัวว่าแม่ของเธอจะตัดพลาดไปโดนตัวเองเข้า แต่แม่ของเธอก็ยังไม่หยุด ยังคงคลุ้มคลั่งอยู่อย่างนั้น จนนางเอกทนไม่ไหว บอกว่าสุยจื้อซินไม่ชอบใส่เดรส แต่สุยเสี่ยวเว่ยน่ะชอบใส่มันนะ จนแม่ของเธอหันกลับมาหาเธอ แล้วปาชุดเดรสใส่หน้าเธอ แล้วบอกว่าสุยจื้อซินไม่ชอบใส่เดรส แล้วพยายามบีบคอทำร้ายร่างกายนางเอกอย่างคนขาดสติ จนนางเอกเริ่มหายใจไม่ออก ทีนี้แม่ของเธอถึงได้มีสติกลับมา แล้วปล่อยมือออก จากนั้นนางเอกที่นอนร้องไห้อยู่ ก็นึกถึงวันที่สุยจื้อซินพี่สาวของเธอกินยาฆ่าตัวตาย แล้ววันนั้นแม่ของเธอก็เสียใจหนักมาก และเขียนในรายงานการตาย ว่าคนที่ตายก็คือสุยเสี่ยวเว่ยแทน พอสุยเสี่ยวเว่ยที่ยังมีชีวิตอยู่ จะพูดหรือแย้งยังไง แม่ของเธอก็ไม่สนใจ แม่ของเธอบอกว่าสุยจื้อซินพี่สาวของเธอคือคนเดียวที่แม่จะพึ่งพาได้ ดังนั้นสุยจื้อซินจะตายไม่ได้ คนที่ตายจะต้องเป็นสุยเสี่ยวเว่ยเท่านั้น สุยจื้อซินจะต้องกลายเป็นทนายความที่ยอดเยี่ยม มีชื่อเสียงมากกว่าพ่อของเธอ ถ้าสุยจื้อซินตาย แม่เองก็ไม่รู้จะมีชีวิตต่อไปได้ยังไง นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสุยเสี่ยวเว่ยเธอเลยต้องกลายเป็นสุยจื้อซินพี่สาวของเธอตามที่แม่ต้องการ เพื่อให้แม่ของเธอภาคภูมิใจและมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ แม้ว่าเธอจะต้องแบกรับความเจ็บปวดไว้มากแค่ไหนก็ตาม คืนนี้เธอเลยตัดสินใจ เก็บภาพถ่ายและสมุดบันทึกของเธอสุยเสี่ยวเว่ยเอาไปทิ้งขยะให้หมด ซึ่งพระเอกที่แอบตามมาเห็นเข้า ก็แอบเอาของพวกนั้นกลับไป แล้วเรื่องราวในวันต่อมา นางเอกก็โดนหัวหน้าของเธอต่อว่าเรื่องงานที่ถือเป็นความร่วมมือครั้งสำคัญของบริษัท เพราะถ้าหากว่าบริษัทไม่ได้รับความร่วมมือกับเจิงหลินกรุ๊ป บริษัทเองก็จะต้องสูญเสียเงินเป็นจำนวนมาก นางเอกก็บอกว่าเดี๋ยวเรื่องนี้เธอจะไปเคลียร์กับพระเอกให้เองไม่ต้องเป็นห่วง แล้วเธอก็โทรไปหาพระเอก แต่อาเฟยแจ้งว่าพระเอกไม่สบายเลยยังคุยด้วยไม่ได้ในตอนนี้ เธอก็เลยตัดสินใจไปหาพระเอกถึงที่ห้องของเขา ในบทบาทของสุยเสี่ยวเว่ย พอพระเอกเปิดประตูให้ นางเอกก็เอามือไปแตะที่หน้าผากของเขา และพาเขาไปทานยา เพราะว่าตอนนี้ตัวของพระเอกนั้นร้อนมาก แต่จู่ๆพระเอกก็เรียกนางเอกว่าสุยจื้อซิน ตอนที่นางเอกกำลังจะกลับ นางเอกก็หันมาหาเขาด้วยท่าทางที่ตกใจ เพราะตอนนี้เธอมาหาเขาด้วยตัวตนของสุยเสี่ยวเว่ยนี่ ทำไมเธอถึงเรียกเขาว่าสุยจื้อซินกันล่ะ แล้วพระเอกก็บอกว่าสุยจื้อซิน เธอน่ะไม่ควรมาเป็นทนายความหรอกนะ เพราะเธอน่าจะอยู่วงการนักแสดงซะมากกว่า แล้วพระเอกก็คว้าตัวนางเอกเข้ามาใกล้ แล้วถามว่าเธอกล้าดียังไงที่มาหลอกเขาแบบนี้ นางเอกก็ถามเขากลับไปว่า เขารู้เรื่องตั้งแต่เมื่อไหร่กันว่าเธอคือสุยจื้อซิน พระเอกก็ถามเธอว่าเมื่อสิบปีก่อน ทำไมเธอไม่บอกกับคนอื่นๆเรื่องที่สุยเสี่ยวเว่ยเสียชีวิต และยังมาแซงทำเป็นสุยเสี่ยวเว่ยหลอกเขาแบบนี้อีก แล้วนางเอกก็ถามย้ำไปว่าเขารู้เรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เห็นเธอเป็นตัวตลกงั้นหรอ แล้วที่ผ่านมาคำว่ารักของเขาที่เคยบอกกับเธอก็คงเป็นแค่คำโกหกด้วยใช่ไหม พระเอกก็บอกว่าเขาให้โอกาสเธอแล้วนะ ตั้งแต่ในคืนแรกที่เขาเมา แล้วจากนั้นเขาก็ถามเธอมาตลอด แต่เธอก็ยังคงบอกว่าเธอคือสุยเสี่ยวเว่ย เธอโกหกเขาจนเขาเกือบจะจริงจังกับเธอแล้ว จากนั้นพระเอกก็เค้นถามเธอถึงสาเหตุการตายที่แท้จริงของสีเสี่ยวเว่ย เพราะสีเสี่ยวเว่ยเป็นผู้หญิงที่สดใส และก็ดูมีชีวิตชีวามาโดยตลอด แต่ทำไมสีเสี่ยวเว่ยถึงได้เลือกที่จะฆ่าตัวตาย นางเอกก็บอกว่าไม่ว่าสีเสี่ยวเว่ยจะฆ่าตัวตายหรือไม่ก็ตาม แต่ทำไมทุกคนต้องคิดว่าพี่สาวของเธอเป็นสาเหตุด้วยล่ะ แล้วนางเอกก็เปรียบเรื่องของเธอ ที่มันก็เหมือนกับเรื่องของพระเอก ที่พี่ชายพระเอกก็พยายามจะทำร้ายเขาตั้งหลายครั้ง แล้วพระเอกก็ใช้วิธีแบบนี้เพื่อพิสูจน์ว่าสมมติฐานของเขาถูกต้องหรือไม่ และจากนั้นนางเอกก็เตือนพระเอกในฐานะนักกฎหมายด้วยว่า ตามกฎหมายข้อสันนิษฐานของความไร้เดียงสา มักจะมีชัยเหนือความจริงนะ แล้วพระเอกที่โมโหอยู่ก็ขู่นางเอกว่าให้เลิกยิ้มได้แล้ว เพราะรอยยิ้มของเธอมันเหมือนกับรอยยิ้มของสุยเสียเว่ย แล้วเขาก็สั่งห้ามเธอให้เลิกแสร้งทำเป็นสุยเสียเว่ยได้แล้ว นางเอกก็ยั่วเขาว่าถ้าเธอยิ้มให้เขาอยู่แบบนี้เขาจะตกหลุมรักเธออย่างนั้นหรอ พระเอกก็ต่อว่าเธอว่าเธอยังแกล้งทำเป็นสุยเสียเว่ยได้โดยไม่ละอายใจได้ยังไงกัน แล้วเธอยังมาเล่นกับความรู้สึกของเขาแบบนี้อยู่อีก นางเอกก็ยังยั่วโมโหเขาอยู่ ว่าเธอน่ะดูเหมือนสุยเสียเว่ยมากเลยใช่ไหมล่ะ แล้วตัวเขาเองก็คิดว่าเธอคือสุยเสียเว่ยด้วยนี่นา พระเอกก็ตะคอกเธอกลับว่าเธอน่ะไม่คู่ควรกับความรักที่เขามีให้สุยเสียเว่ยเลยสักนิด นางเอกก็ดึงเขาเข้ามาจูบ แล้วพระเอกก็จูบเธอกลับด้วยความเร่าร้อน จนนางเอกน่ะบอกให้เขายอมรับซะเถอะนะ ว่าเขาน่ะไม่ได้ชอบสุยเสียเว่ยมากมายขนาดนั้น แล้วนางเอกก็เดินออกไปจากห้องของเขาด้วยความเจ็บปวดและเสียใจ จนไปเจอกับพี่ชายของพระเอกที่ดักรออยู่ เพราะเธอช่วยเป็นพยานให้พระเอก จนพี่ชายพระเอกโกรธแค้นเธอมาก ที่เธอไปทำให้แผนการของเขาล้มเหลว เขาเลยสั่งให้คนขับรถจัดการขับชนเธอซะ ซึ่งในขณะนั้นเอง นางเอกก็กำลังสติหลุดลอย เพราะเสียใจทั้งเรื่องของแม่ที่รักแต่พี่สาวของเธอ และเสียใจเรื่องของพระเอกที่มองว่าเธอไปหลอกเขา โดยที่เธอไม่สามารถพูดความจริงอะไรออกไปได้ เธอเลยไม่ทันได้ระวังตัว ซึ่งทางพระเอกเองก็นึกขึ้นได้ว่าเขาได้แอบเก็บข้าวของและสมุดบันทึกที่นางเอกทิ้งขยะไปเมื่อวันก่อนกลับมาด้วย เขาก็เลยไปหยิบสมุดบันทึกเล่มนั้นมาเปิดอ่านดูทำให้เขาได้รู้ความจริงทั้งหมด ว่าคนที่เขาเจอคือสีเสียเว่ย ส่วนคนที่ตายไปคือสีจื้อซินพี่สาวของเธอ ที่กดดันจากการถูกแม่ของเธอคาดหวังมากจนเกินไป และไหนจะเรื่องที่เธอต้องถูกพรากกับสีเสียเว่ยที่เป็นน้องสาวเพราะพ่อแท้ๆของเธอที่หายไปนานมาก อยู่ๆก็อยากจะมารับพวกเธอสองคนไปอยู่ด้วย แต่แม่ของเธอไม่ยอมให้สุยจื้อซินไป แต่ยอมให้สุยเสียเว่ยไปกับพ่อของเธอแทนอย่างง่ายดายทำให้สุยจื้อซินเลือกที่จะตัดสินใจจบชีวิตลง เพื่อหวังว่ามันจะจบปัญหาทุกอย่างได้ แต่สุดท้ายเธอก็คิดผิด เพราะมันกลายเป็นว่าสุยเสียเว่ยน้องสาวของเธอ ก็ต้องมากลายเป็นตัวตายตัวแทนของเธอต่อ โดยไม่สามารถใช้ชีวิตที่เป็นของตัวเองได้ต่อไปอีก ทีนี้เมื่อพระเอกเข้าใจเรื่องทุกอย่างแล้ว เขาก็รีบออกไปหานางเอก แต่ก็สายไปซะแล้ว เพราะตอนนี้นางเอกอาการสาหัสมากจากการถูกรถชน แม้ว่าเธอจะถูกนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลแล้ว แต่เธอนั้นก็เสียเลือดมากเกินไป จนสุดท้ายแล้วเธอก็ไม่รอดอยู่ดี ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องสวมรอยรัก ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะสำหรับการรับฟัง ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ